เจฟทำอะไรอ่ะหันมาก่อนเปิดคลิปก่อนเจฟ อ๋อขำเนาะ เอานะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเจฟไวอาก้าอีกแล้ว นะฮะวันนี้เราจะไป ซื้อของสำคัญบางอย่างที่เซเว่นกันนะฮะเป็นโปรเจกต์ที่เราคิดกันมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่เราไม่กล้าทำกันนะครับผมโอเคเจฟครับช่วยบอกอะไรหน่อยได้ไหมครับว่าวันนี้เราจะไปซื้ออะไร
ถุงยาง
พูดดัง
ถุงยาง
ซึ่งเราจะมาดูปฏิกิริยานะครับว่าระหว่างหน้าคนขายกับหน้าคนซื้อ โอเคนะฮะวันนี้ที่เราจะไปซื้อนะครับเป็นถุงยางยี่ห้อดูเล็กนะฮะและที่สำคัญนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้
เฮ้ย ทำไม
เขาไม่ได้จ่ายให้เราผู้มาซื้อของเขาโฆษณาเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เจฟครับพร้อมไหมครับ
ไม่
ทำไมไม่พร้อม
เป็นกูไหมล่ะ
ไปไปไปเจฟเจฟเดินนำพี่ไปเลย ไปแล้วโอ้ย ตลาดนี่คนค่อนข้างน้อยครับวันนี้
น้อยไม่
<laughs> เจ๊ทำไมต้องทำตัวลับๆล่อๆด้วย ทำตัวลับๆล่อๆ เหม็นแล้ววะ
และนี่คือการจินตนาการของชายชุดแดงกับชายชุดฟ้า
โอ้ย นี่ครับน้องเจฟสิ่งที่เราจะซื้อนะครับต่อไปนี้ก็คือ จะเป็นดูเล็กรสสตรอเบอรี่นะครับไซส์อะไรก็ได้
เอาสวมไหมล่ะ ฮะ
<laughs> อะไรนะ
เอาสวมไหมล่ะ
สวมอะไรวะ
สวมขวด
อ่ะครับนี่คือเงิน <laughs> วิ่งหนีกลับบ้าน โอเคครับเดี๋ยวเราจะ <laughs> ถอดรองเท้าถีบ
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
<laughs> โอเคเราไปเริ่มปฏิบัติการกันครับผม อ๋อพี่พี่โป ทำไรอ่ะ ทำไร คนน้อย รอนานแล้วเนี่ย ทำไมไม่ทำหน้ากันด้วย คนนิดเดียวเองเจฟ เจฟไม่ใส่ดิ ทำไม
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เจฟซื้ออะไรแพงนะ ซื้ออะไรทำไมแพง นี่ของจริง มันได้มันยายคิว เจฟ
อืม
ไม่ต้องคุยกับพี่
มันไม่มีคนเห็นอยู่แล้วอ่ะ
พี่จะไป พี่จะไปฟ้องเจฟ พี่จะไปฟ้อง ว่าเจฟมาซื้อถุงยาง เดี๋ยวพี่ไปเซ็นเซอร์คำเมื่อกี้ออก เจฟเป็นไร เครียด เครียด เครียดอะไรเจฟ เจฟหันมาทางนี้แสงไม่เข้านะ เมื่อกี้พี่เขามองหน้าเจฟอย่างเงี้ย ดูดูดูหน้าพี่
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เดี๋ยวพี่ตัดตัดภาพมาที่หน้าเขาขึ้นมาข้างๆเจฟ เขามองแบบเอ้ยเด็กอายุสิบสองอันเนี้ย What the เร็วๆขึ้นรถก่อนเจฟ ทำทำอะไร อ๋อ
เขย่าเขย่า
อ๋อเขย่าเช็คเช็คมันไม่เป็นกลมๆไหม
The Fun Factory. The Fun Factory.